กระแสดีขึ้นเรื่อยๆเลยครับแบบวีดีเลยใช่ครับอย่างวีดีล่าสุดก็เจ็ดล้านว้าวยอดเทรนบอกว่าโอ้โหทุกคนแบบสู้มากแบบนิวอะไรนะไฮนิวใช่ไหมไฮนิวอ่ะอ่ะเป็นไงบ้างกระแสเป็นไงเมื่อกี้กระแสก็ดีเลยครับผมและบอกว่าแบบล่าสุดนี่คือแบบเจ็ดล้านได้แบบเป็นแบบไฮนิวเลยรู้สึกไงบ้างเป็นหน้าพ่อคุณ ถือสิไปก่อนอาจารย์อาจารย์ยังไม่มันแต่สิไปก่อนไปไหนเนี่ยรีบกว่าแม้จะเป็นน้องเก็บของแต่เราเริ่มก่อนอาจารย์ไม่มีนะครับลเราเอยู่นออ๋าหลังนัานมันมีลฮะอาจจะไม่อาจจะไม่ต้องเปิดก็ได้จริงเราก็เป็น user เหรอก็จริงเรามันก็ไม่ได้รีบหรอกครับแต่ว่ามันเราระลึกชาติได้พอดีอ๋ออยู่ดีก็เล่นเหมันอยู่ที่จังหวะจังหวะมันแบท่ามิ่งพอดีตอนนั้นว่าแบบ เออแต่เราเราก็เราก็ไปได้ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าแบบโหแคบมากเลยนะอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้แคบขนาดนั้นจ้าก็อย่างน้อยก็วางเกียงนะเล่าพี่ฟังอีกมันเป็นไงบ้างแต่ฉากสี่นั้นะการถ่ายทำการถ่ายทำการถ่ายทำก็จริงการถ่ายทำก็ก็เป็นไปได้ราบลื่นราบลื่นราบลื่นจริงๆก็คือทุกอย่างที่ทุกคนเห็นก็คือแบบมันถูกการบีบมาหมดแล้วของการออกแบบมามาหมดแล้วจริงๆครับก็ เป็นเป็นอีกสิที่เรารู้สึกว่าเราตั้งใจมากๆทั้งทั้งเราด้วยแล้วทางทินงานด้วยว่าอยากให้ภาพที่ออกมาทั้งหมดมันออกมาสวยแบบว่าดูแล้วมันเป็นแบบศิลปะด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าเราดูแล้วก็ก็ออกมาตามที่เราตั้งใจแต่ว่าในภาพคือภาพของผู้หญิงราวว่าใช่ใช่ มัยก็เอ็นซีของเราที่เราเนี่ยของเราใช่ไหมครับก็ด้วยตัวตัวเราที่เป็นแบบหนุ่มเนิร์ดมากๆที่แบบมันไม่ไม่เคยมันก็อาจจะแบบจะมีความเขินมันจะมีอาจจะเป็นซีนหนึ่งที่แบบทุกคนน่าจะสังเกตเห็นที่แบบเราแบบเขาเราพูดอะไรนะบ้างเนี่ยเราก็เหมือนมันเขินะแล้วเขาก็เหมือนดึงมือเราออกอะไรเงี้ยหรอว่าเออไว้ใจเราเถอะอะไรเงี้ยอะไใช่เราก็ก็ทําตามที่เขาแบบดีมาทุกอย่าง เราเกินเราเกินกว่าเราในคาแรคเตอร์เราเกินน่นเราใช่ที่เราเหมือนเราพร้อมเรื่อนเรื่องคาแรคเตอร์ไม่ถึงว่าคาแรคเตอร์ไม่ได้ยังพอจะไม่พร้อมเป็นไงบ้างกับซีนี้คาแรคเตอร์เหรอฮะเขาบีบยังไงว่าในเอ็นซีแอนเนี้ยก็บีบแบบว่าแบบประมาณนี้ประมาณแบบว่าภาพรวมประมาณแบบไหนเขาอยากให้คาแรคเตอร์เรลดตัวน้ำเต็มไปเลยอ๋อก็เหมือนเขาบอกว่า เจก็แบบพอทำเป็นบ้างแต่ก็ครั้งแรกเหมือนกันเราก็ยังงงอยู่จนถึงตอนนี้ใช่ใช่แต่จะมีความกล้ามากกว่าโดยออกชันยิ้งอะไรเงี้ยใช่เรียกว่าแบบทับไล่แบบแตกต่างกัมากเลยเออเราเป็นยังไงบ้างเราอ่านที่แตแล้วเราแบบยังไงเถอะยังไงบ้างก็หลังจากอ่านก็จริงจริงจริงเถอะนั่นเองไม่ได้อ่ะเถอะนั่นแหละดูเพราะว่าพีเจเราดูกับแบบพี่ๆทุกคนในแบบในโอใช่แล้วแบบคือ ผมไม่ติดพื้นเลยผมแบบว่าใช่เฉื่อยๆนะแต่ก็ขอบคุณที่แบบทุกคนชอบชอบสีนไม่เข้าไปดูไปดูที่แฟนเขาแท็กมาดูฮะผมดูผมดูแล้วเขาจะแท็กฉากไหน EP 7ใช่ไหมเออโมเมนต์ไหนเขาอยา่กว่โมเมนต์ไหนี่ี่ไหนที่ไหนเขาแท็กมาเอานั่ะไงโมเมนต์นั่ะไงคนใหญ่ก็่ซีนหนึ่งที่แบบทุกคนแท็กมาบ่อยเลยก็คือซีนเส้นอาหารเพราะว่าแบบมีเพลงเพลงเราด้วยอะไรเงี้ยนะ กับดีนในห้องเก็บของด้วยอะไรเงี้ยก็หลายๆซี่เขาแข่งมาหมดแหละนะ,ระนครับผมคนเราคิดว่าในห้องเก็บของมันอุปสรรคมั้ <c oughs> มันมันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่านอกจากของมันเต็มมันร้อนหรือว่ามันยังไงมังมันยุงครับหลักๆเลยคือยุง<ช>่งนะแบบว่าเราถ่ายไปอย่างสมมติเราถ่ายคัดแรกเสร็จคัดต่อมาแขนเราแดงและวนี่ฮะเราก็ต้องมาคอยกบอย่างเงี้ยครับแดงเพราะว่ายุงใช่ครับและอะไรต่อแล้วมันมันต้องอุ้มไว้ไหมหรือว่ายังไงคุยไม่ อ่าเล่นเล้่นเตามที่ตามบทตามบทอันนี้เขิอนจรคดูไปหมดแล้วแต่ก็แบบว่ามีเสียงเสียงแบบชื่งชมเรามาวิ่งกอบพ่อแม่ครับนีาแล้วลูกกินเลากันชัดผมไม่ดูเลยผมดูแค่ในโรงกับพี่ๆมันเขิน ดูแค่ทีอื่นเขาดูไม่ไหวดูไม่ไหวจริงกคือแบบปกติอะถ้าเป็นอีพีอื่นเขาจะดูหลายรอบเขาจะแบบเขาชอบดูอะไรเงี้ยหลายรอบแต่พออีพีนั้นเขาบอกเขาบอกว่าเขาไม่กล้าดูมันเกิดมันเกิดตรงไหนมันเกิดตรงตรงเออเออครับแล้วต้นดูอีกรอบต้นหรอั้นก็กลับมาดูคืนนั้นเลยอีกรอบหนึ่งมาเก็บดีเทลว่าแบบเฮ้มันมีอันดีเทลตรงไหนที่เราพลาดไปหรือเราลื ไปที่แบบไม่ได้ประกันหรือเปล่าเพราะว่าตอนนั้นที่ดูในฮอมันแบบเสียงรีค่อนข้างดังอะไรเงี้ยกลับมาฟังเพลงที่ออกไปกลับมาดูซีนดีเทลเล็กๆน้อยๆว่าแบบซีนทก้กระบปเป็นยังไงซีนในห้องเก็บของแบบมีอะไรที่แบบเราเล่นไปแล้วแล้วแบบเออเราเรา,เราชอบตรงไหน่างคนว่าจริงๆทกรจริงจจอ่ะ ที่ทุกคนได้ฟังไปในใ,ในในซีรีส์ก็คือจะเป็นวันวันนั้นนะครับที่ไปอัดคือเสียงเรามันไม่ได้พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ออกมาก็เลยแบบเขาก็เลยบอกว่าให้เอาเนี้ไปใช้ก่อนในซีรีส์เพราะว่าอยากให้เพลงเราออกแล้วในในฉากนั้นแต่ว่าตอนที่ไปอ,อัดอ่ะคือเสียงยังไม่พร้อมก็เลยแบบยังไม่ได้อัดทั้งเพลงแต่ตอนนี้คือไปอัดใหม่แล้วเต็มๆ็ทั้งเพลงอกแล้วก็จริงๆิอีกไม่นานหรอกคนก็ปล่อยเลยคือมีปล่อยเลยอาจจะยากเพราะว่าล่าสุดนี้เพ,งพลงฮาริทมันจะปล่อย เอ้นต์ไปนิดนึงใช่คุณล้อมันค่อนข้างจะดราม่าเรได้ไปผิดวิวความดราม่าเรื่องอะไรนะประเทศพีไก่อ๋อจริงจริงจริงใกล้แล้วล่ะครับเพราะว่าจริงจก็คือเราก็อยากทําให้เพลงนี้ออกมาดีที่สุดเพราะว่ามันก็เป็นเพลงที่แบบทั้งทีมงานด้วยทั้งตัวเราด้วยตั้งใจที่อยากจะแบบให้ทุกคนได้แบบฟังเพลงนี้แบบที่มันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดใช่ก็จริงจริงก็ตอนนี้อัดเรียบร้อยแล้วก็อีกไม่นานจริงจริงน่แะอีกไม่นานก็น่าจะ ฟังแค่ท่อดหุกครับที่เต้ไม่ให้ฟังเอ้ยี่ต้อกรอฟังทีเดียวได้เรารอจะรอจได้ทีเดียวฟังแล้วฟังแล้วฟังแล้วฟังหวันมากเรน่าจเป็นบีกันนะแล้วเี่ยน EP จะมาใน EP ไหนเออาจจะเป็น13 แล้วที่สี่ก็คือเป็นเพลงเป็นเพลงคู่ที่เขากำลังคิดกันว่าจะมีต่อหรือเปล่าก็เปิดบอกกัว่ามีแน่ๆ <c oughs> อะไรนะฮะมีสองมีสามมีสี่มีสิบสามสิบสี่ 13, เปิดพูดไปเรื่อยนะนดนนีดีอ่ะแสดงว่าเราก็ตั้งตารอได้ใช่ไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีหรือเปล่าแสดงว่าที่เราเห็นเนี่ยพวกเก็บผลนั่นคือแค่เริ่มอันนี้อาจจะไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่รู้เลยนิดเราไม่รู้เลยว่าหลังจากนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นการโกงที่ต่อ้นไป พี่ต้นเราถ่ายเราถ่ายไปแล้วยังไม่จบอ,อ,อ่ะไม่งี้มั้ยหลังจากนี้ไปต้องจับตามองฉากไหนหรือว่าอีพีไหนเท่าที่ผมอันนี้เนี่ยเท <c oughs> ่าที่ผมเดานะผมว่า EP 9อันนี้เป็น EP ที่น่าจับตามองจับยังไงพี่ยัยตั้งตารอเพราะว่าเป็น EP ที่ทุกคนอาจจะต้องเสียน้ำตาของจริงอ,อ,อันนี้สปอยจะมาที่นี่จะหน่อยว่ามันยังไงคือผมพูดได้แค่สองคำเท่านั้นว่า สาบัวไม่ได้เจ้าเห็นด้วยแหละน้องเหสนุกกับเขาไหมผมผมคิดว่านะอีมีก้าหวานหวานเลยอ่าแต่โบเตอรน้ำตาลตาขาเลยเออเออถึงพวกเราก็คือกาไม่ได้ทำแค่จกั้มือแค่มือไม่เราเราสุดท้ายเราแบบต่อให้เราจะหวานเนี่ยเขาแค่ไหนท้าเราก็เป็นได้แค่เพื่อนอยู่ที่เดียว เห็นมาเห็นมีมนี้ที่มันตัดมามันตัดมาอยู่นั่นน่ะเป็นได้แค่เพื่อนเป็นได้แค่เพื่อนก็เรื่องจริงผมผมพูดหมายถึงเรื่องจริงในซีรีส์หไม่ในเรื่องจริงในชีวิตในซีรีส์ในชีวิตในชีวิตเราเป็นเป็นพาร์ทเนอร์เราเป็นพี่น้องกันมีโอกาสข้าพาร์เนอร์ไปทำอะไเป็นแบบว่าพาร์เนอร์จุ๊แปรงทอด่อพูดอยู่ปีเข้าพัวเอแคนะ ใส่เสื้อเบอร์ห้าหกนะโอ้โหอะไรยังไงเพราะก็แต่งยังไงคะครับผมยังไงคือเขาถามไงว่าใส่เสื้อเบอร์ห้าหกอ๋อครับผมยังไงแประเทศมาถามเราดีดีดีครับผมเลขสวยเลยเลขสวยใช่ฮะแล้วหวยออกด้วยหมนเลยอ๋อใช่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  คือจริงๆเหมือนตอนนั้นนะครับเราก็เหมือนแบบกาลังนั่งรถตู้กับคอนโดใช่ครับแล้วก็แบบรถตู้ก็คือกําลังจะจอดกำลังจะจอดที่ตรงแบบหน้าแหละฮะแล้วก็เหมือนแบบอันนี้เราก็ไม่ได้มองชัวร์แต่ว่าคือเหมือนเขาก็เดินแบบตัดหน้ารถตู้ไปแล้วเหมือนเขาก็เหมือนถือกล้องรอเราแบบลงจากรถเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับแล้วเขาก็เหมือนแบบหลังจากนั้นก็เหมือนไปนั่งใต้ใต้ใต้ใคอนโดนะครับแล้วก็ก็ฟีลน่าจะแบบกี๊ดอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่พยายามไม่มองพยายามแบบเหมือนแบบก็ไม่ได้พยายามจะไปสบตาแต่ว่าว่าเออเราอะไรแท้ซึ่งหลังจากเปลีการใจจะเจอไหมไม่ไม่เจอหรอไม่เจอใช่ไม่ไม่เจอเลยเลยทีเดียวไหนก็เราก็พยายามลงมาแล้วก็เช็คตลอดว่าแบบเออมีมีใครไม้หรือว่ามีใครรู้จักเราไหมอะไรเงี้ยก็ก็ไม่เจอ แต่เราก็ไม่อยากให้แบบว่าแบบมีพี่ๆคนไหนแบบตามเราไปถคอนโดอยู่แล้วเราก็แบบเราก็อยากได้ความเป็นส่วนตัวด้วยเพราะว่าเวลางานพวกเราสองคนก็เต็มที่จริงๆแบบเวลาเราออกไปไหนแบบเจอแฟนพี่ๆเป็นฉากเนี่ยเราก็เราก็แบบทักทายทุกคนอยู่แล้วเราก็แบบเหตุการณ์นี้เราไม่จริงๆเราไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นเลยเวราเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเราด้วยจริงๆรวมถึงทุกคนนั่นแหละใช่อะก็ไม่อยากให้แบบให้ ซัพพอร์ตกันจริงๆแล้วนํงานอะไรอย่างเงี้ยคุเคยเจอไหมคะเหตุการณ์ไม่เคยครับหมายถึงออเจอเรื่องพี่เติ้ลนี่แหละครับไม่เคยเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมเคยไม่ใช่เธอหมายถึงแบบผมเคยโดนตามไหมเราไม่รู้จู่อะเราไม่รู้ัข้าง เป็นผมแล้วแหละตาวตาวเขาจะเพิ่มแล้วเป็นซาแซงด้วยนะว่าจริงๆคนเป็นคนแบบทักสังเกตอะไรเนี่ยไม่นะอาจจะบางทีอาจจะบางทีบางทีผมคุยยังไงอาจจะแบบว่าสมมติถ้าแบบมีคนมองแบบจ้องเราจริงๆเราถึงจะรู้สึกเงี่ยครับถ้าแบบถ้าเขาเนียนเราก็เราก็ไม่เห็นก็คือปกติก็คือไม่เจอ ไม่ยังผมยังไม่เคยเจอพี่เลือดปากบอกเขามั้ย่าถึงแต่เขาชื่นชอบจริงก็แหมผมก็จริงถ้าชื่นชอบเราจริงชื่นชอบต้งจริงชื่นชอบน้องจริงจก็มาเจอกันที่งานแต่งกันที่งานดีกว่ามาทักทายกันได้เงี้ยเราก็แบบเราจะแบบพยายามมองหาทุกคนอยู่แล้วโอเคนะคะใครอยากมาลองครับผมเพลงเพลงเดินใช่ไหมครับ ังแค่ร้นงเพลงบางในในซีรีส์ขน้นเลยใช่แต่ว่าฟังหลายรอบแล้วเพลงไหนจำได้แบบนี้ไหมเพลงไหนผมจำเนื้อได้ทั้งเพลงครับ